สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็มาพบกันใน เช้าวันอังคารที่ 25 กรกฎาคม 2566 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศนะครับ ในส่วนของวันนี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับแล้วก็หลายพื้นที่ก็เสี่ยงนะครับ เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ฝนตกต่อเนื่องสะสมมาในหลายๆพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ เมื่อเช็คในส่วนของสภาพอากาศในเช้านี้นะครับท่านผู้ชมก็มาดูล่าสุดนะครับ หลายพื้นที่ฝนจ่อถล่มหนักนะครับก็คือตอนนี้ยังตกต่อนะครับยังตกต่อเนื่องนะครับตอนนี้ ถ้าดูในส่วนของเรดาร์อากาศในเช้านี้นะครับก็จะมีฝนตกแช่อยู่ในหลายๆพื้นที่นะครับ ก็อาจจะเป็นฝนที่ตกต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ โดยเฉพาะที่หนักแน่ๆก็คือภาคตะวันออกกับภาคใต้นะครับวันนี้ฝนกำลังถล่มหนักอยู่ณเวลานี้นะครับ เฝ้าระวังด่วนนะครับน้ำท่วมนะครับฝนจ่อถล่มหนักมากในส่วนของตราด จังหวัดตราดตอนนี้ฝนกำลังตกหนักนะครับมีตราดมีจันทบุรีนะครับซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสีแดงนะครับในส่วนของพื้นที่ฝนตกหนักมาก จังหวัดตราดจันทบุรีแล้วก็สระแก้วนะครับ นี่นะครับตรงนี้ที่ฝนกำลังตกหนักอยู่ณเวลานี้นะครับอำเภอคลองหาด วัฒนานครนะครับหนองหว้านะครับ อำเภอสอยดาวจันทบุรีโป่งน้ำร้อนจันทบุรีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในส่วนของจังหวัดตราด ฝนตกหนักทั้งจังหวัดนะครับในช่วงเช้าวันนี้ต้องเฝ้าระวังในส่วนของ น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็มีแถวชลบุรีแถวระยองบางส่วนนะครับอำเภอขลุงจันทบุรีนี่ฝนตกหนักจันทบุรีนี่ก็เกือบทั้งจังหวัดเช่นกันครับสีแดงนี่คือฝนตกหนักนะครับเหลืองออกแดง เพราะฉะนั้นในช่วงเช้าวันนี้ก็เฝ้าระวังด่วนนะครับในส่วนของพื้นที่จังหวัด ที่ฝนตกหนักอยู่ณเวลานี้นะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะตกต่อเนื่องนะครับทั้งวันนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีแถวประจวบคีรีขันธ์นะครับที่เป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับ ในส่วนของประจวบคีรีขันธ์บางสะพานไล่ลงมาจนถึงสุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีฝนก็ยังตกอยู่รวมทั้ง ฝั่งอันดามันนี่นะครับฝั่งตะวันตกนะครับ ระนองพังงา ระนองภูเก็ต ระนองกระบี่นะครับระนองภูเก็ตกระบี่โซนนี้นะฝนตกหนักนะครับในช่วงนี้ก็เฝ้าระวังนะครับนี่คือในส่วนของภาค ตะวันออกกับภาคใต้เฝ้าระวังฝนจ่อถล่มหนักทั้งวันนะครับวันนี้นอกจากนั้นแถวอีสานก็มีประปรายแล้วก็ภาคเหนืออยู่แถว จังหวัดน่านนะครับ จังหวัด พะเยาจังหวัดน่านนะครับ ที่กำลังตกแช่อยู่ตรงนี้ นี่คือเป็นฝนที่ตกต่อเนื่องมาตั้งแต่ตอนเช้าของวันนี้ของเมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะตกต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังนะครับในส่วนของพื้นที่เหล่านี้นะครับ แล้วก็เมื่อดูในส่วนของภาพดาวเทียมก็จะเห็นนะว่ากลุ่มเมฆฝนปกคลุมอยู่หลายๆพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะภาคตะวันออก ภาคใต้แล้วก็ในส่วนของภาคเหนือบางส่วนนะครับ ก็เฝ้าระวังนะครับ วันนี้ฝนยังตกต่อเนื่องนะครับ ฝนยังจ่อถล่มต่อเนื่องในหลายพื้นที่ ซึ่งสำหรับลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็ร่องมรสุมก็ยังคง ปกคลุมในส่วนของ ประเทศไทยนะครับยังพาดผ่านประเทศไทยอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ แล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมก็มีกำลังค่อนข้างจะแรงนะครับ ซึ่งถ้าดูในส่วน ตรงนี้ท่านผู้ชมจะเห็นตรงนี้เป็น หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับที่พาดผ่านประเทศไทยมา แล้วก็ทางขวามือนี้ก็คือเป็นในส่วนของพายุ ตอนนี้เริ่มที่จะเป็นไต้ฝุ่นนะครับ มีความเร็วลมมากขึ้นนะครับ ก็คือพายุทกสุรีนะครับ ทกสุรี ซึ่ง ก็ตรงนี้พายุตัวนี้ไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยนะครับ แต่ก็มาเหนี่ยวนำทำให้มรสุม ตะวันตกเฉียงใต้ในประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูพายุตรงนี้นิดนึงนะครับ ในส่วนของพายุทกสุรีในเช้านี้นะครับก็ เป็น พายุไต้ฝุ่นกำลังแรงครับ130 นอตนะครับนี่ถือว่าแรงมากนะครับ แล้วก็ มีทิศทางเคลื่อนที่ขึ้นไปด้านตะวัน ตกเฉียงเหนือนะครับ ก็คือน่าจะเข้าผ่านเกาะไต้หวันเต็มๆนะเพราะฉะนั้น วันนี้เกาะไต้หวันเฝ้าระวังด่วนนะครับ พายุระดับ 4 นะครับ ถือว่าค่อนข้างจะแรงนะครับ ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทย แต่จะเหนี่ยวนำทำให้มี ฝนมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาเช็คในส่วนของฝนวันนี้นะครับ ถ้าเช็คในส่วนของฝนวันนี้ ก็นี่นะครับ ช่วงเช้าก็ยังมีฝนตกต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะครับ เป็นฝนที่ตกแช่มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในช่วงบ่ายนะครับท่านผู้ชมช่วงเช้าฝนรอบเช้าหมดไปก็จะมีรอบบ่ายเข้ามาเติมนะครับ เดี๋ยวดู เริ่มที่ประมาณช่วงบ่ายๆนะครับฝน ก็จะมีมากขึ้นนะครับ นี่นะครับในช่วงบ่ายฝนก็เริ่มที่จะ กระจายตัวเพิ่มเข้ามามากขึ้นนะครับ ก็จะเห็นนี่นะครับ แถวตรงนี้น่าเป็นห่วงพี่น้องอยู่ที่จันทบุรีและตราดนะครับ ฝนตก แต่ที่เดิมครับในรอบนี้หลายๆท่านก็คอมเมนต์ มานะครับว่าฝนไม่ตกเลยนะครับ แต่หลายๆท่านก็บอกว่าฝนตกหนัก แล้วก็ตกนานมากเลยนะครับ ตรงนี้คือในส่วนของกลุ่มฝนที่อยู่ แถวภาคตะวันออกนะครับ จันทบุรีระยองสระแก้วนะครับ มีโอกาสที่จะตกแล้วก็ในส่วนของ โซนนี้ก็จะเป็นแม่สอด จังหวัดตากแล้วก็กาญจนบุรีนะครับ รอยต่อตรงนี้แล้วก็ เชียงใหม่บางส่วนนะครับ นี่คือในช่วงประมาณช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็แถวอีสานใต้นะครับ สุรินทร์นครราชสีมา อุบลราชธานีบุรีรัมย์มีโอกาสจะเกิดฝน แล้วก็ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นี่คือในช่วงบ่ายนะฝนจะมารอบบ่ายนะครับท่านผู้ชม ในรอบเช้าๆก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าจะมาเยอะช่วงบ่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูในช่วงนี้นะครับ พอประมาณบ่ายสองเป็นห่วงในส่วนของทางด้าน พี่น้องที่อาศัยอยู่ในโซนภาคตะวันออกนี่นะครับ เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ก็เฝ้าระวังนะครับ ตรงนี้คือระยองจันทบุรีนะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะมีพระนครศรีอยุธยานครสวรรค์นะครับ ภาคกลางนะครับภาคกลางมีโอกาสที่จะเกิดตกหนักนะครับ แล้วก็ ในส่วนของโซนนี้นะครับ พิษณุโลก ขอนแก่นนะครับ ก็ยังตกแถวตะวันออกแล้วก็อีสานตอนล่าง แล้วก็พาดผ่านไปถึงภาคเหนือนะครับ เชียงรายโซนนี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของกลุ่มฝนที่ค่อนข้างจะกระจายตัวได้ดีนะครับ ในช่วงวันนี้นะครับ มีหลายพื้นที่ก็เฝ้าระวัง เกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับ หลายพื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่องเนื่องจากว่าร่องมรสุมพาดผ่านนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เมื่อไล่ดูในส่วนของ ช่วงค่ำๆนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามีการกระจายตัวของกลุ่มฝนเนี่ยนะครับ แถว ภาคกลางนะครับ วันนี้นครสวรรค์พระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ นครนายกสระแก้ว สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรีนะครับ ด้านนี้ก็อีสานก็นครราชสีมา บุรีรัมย์ศรีสะเกษ อุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ภาคตะวันออก ปราจีนบุรีสระแก้ว แล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกาญจนบุรี ราชบุรีนะครับ ในช่วงค่ำนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ในช่วงวันนี้ ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ก็ฝนก็จะมาแช่อยู่ทางด้านโซนนี้นะครับ โซน อุบลราชธานีโซนตอนล่างนะครับ อีสานตอนล่าง อุบลราชธานีสุรินทร์ นครราชสีมากรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีโอกาสจะเกิดนะครับ ในช่วงดึกถึงค่ำในช่วงค่ำๆนะครับ แล้วก็พอดูช่วง นี้นะครับ ช่วงดึก ประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มฝนก็มาแช่อยู่แถวจุดเดิมนะแถวอุบลราชธานีโซนนี้นะครับ แถวอุบลแถวสุรินทร์นะครับ แถวนครนายก ฉะเชิงเทราสระแก้วนะครับ อุบลนี่หนักนะครับในช่วงดึกนี้ก็เฝ้าระวังนะครับ นี่คือในส่วนของกลุ่มฝนแล้วก็ นี่นะครับ พอดึกๆก็ยังแช่อยู่นะครับ แล้วก็ฝนก็จะมารูปเดิมอีกแล้วนะครับ ก็คือกวาดเข้ามาทางด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่เข้ามาข้างในนะครับ ก็โซนนี้ก็จะมีบึงกาฬสกลนคร นครพนม มุกดาหาร อุบลราชธานีนะครับ เข้าไปถึงอำนาจเจริญนะครับ แล้วก็แถวนี้ก็มีโซนพิษณุโลกนะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนของพื้นที่ฝนตกหนักนะครับ ในวันนี้นะครับ แล้วก็ไล่ไปจนถึงในส่วนของ พอค่ำๆก็นะครับก็ยังแช่อยู่จุดเดิมนะครับ นี่คือในส่วนของกลุ่มฝนวันนี้นะครับ ฝนก็จะเน้นตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ แต่ว่าในช่วงเช้านี่ก็ยังมีกลุ่มฝนที่แช่อยู่หลายๆพื้นที่นะครับเฝ้าระวังนะครับ ในส่วนของโซนจังหวัดนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับนี่นะครับ ฝนกำลังเคลื่อนตัวต่อเนื่อง จังหวัดตราดจันทบุรีนะครับ เฝ้าระวังด่วนตราดจันทบุรี สระแก้ว นะครับ โดยเฉพาะแถวอำเภอคลองหาด คลองตะเภาสอยดาวโป่งน้ำร้อน อำเภอขลุงจันทบุรี แล้วก็ตราดทั้งจังหวัดนะครับ รวมทั้งเกาะช้างด้วยนะครับ แล้วก็อำเภอจังหวัดระยองนะบางส่วนนะอำเภอแกลงนะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มฝนในช่วงเช้านี้นะครับ ก็เฝ้าระวัง แถวภาคใต้ครับ หัวหินเพชรบุรีก็ป่าปลายแล้วก็ไล่ลงมาถึงประจวบคีรีขันธ์ ทับสแกบางสะพานน้อยชุมพร เกาะสองนี่นะครับ ระนองนี่ก็หนักนะคุระบุรี แล้วก็รวมทั้งสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็หนักนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เฝ้าระวังนะครับในส่วนของพื้นที่เสี่ยง ภัยฝนตกหนักต่อ ตามจังหวัดที่ได้แจ้งไปนะครับ ก็เฝ้าระวังนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ